ตัดสิน หลายคนก็คงเดาออกแล้วล่ะนะฮะ นั่นก็คือจัดที่ Show ดี ซี เป็นเป็น Show ดี ซี Hall ชั้นบนสุดที่เพิ่งเสร็จเมื่อปลายเดือนตุลาคม หลายคนบอกว่า เอ๊ะ ฮอนี้ใช่ไหมฮอนั้นใช่ไหมไม่ใช่นะครับ เป็นฮอใหม่เอี่ยมอ่องเลย เสร็จปั๊บก็ยังแทบไม่ได้ใช้เลย เพราะโควิดรอบสองก็มาเลย นะฮะ แล้วก็เป็นฮอสวยมาก สูงมาก คลาสสิกมาก สไตล์ตะวันตกเลยหมายถึงว่าเทคโนโลยีอ่ะ ดีมาก เหมือนที่ลอสแอนเจลิสเลย อยู่ฮอหนึ่งที่ผมเคยไป ก็เลยตัดสินใจเอาที่นี่เลยนะครับ เอาที่นี่เลย เพราะว่าณวัฒน์ไม่พูดถึงคุณแอนเลย อยากให้พูดเดี๋ยวก็พูดไม่รู้แอนไหน แอนซิเลียมแล้วกันนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานที่แห่งใหม่เป็นสถานที่ที่ผม happy มากนะ อันนี้พูดเรื่องจริง แล้วผมก็คิดว่าผมจะใช้ยาวๆสำหรับแกรนด์ไทยด้วย นะฮะ เพิ่งใช้ไม่กี่ครั้งเองเสียดายฮอลมาก ช่วงนี้ก็เลยปิดตลอดกาลไปอยู่ชั่วคราวนะฮะ เสียดายเทคโนโลยีดี ความสูงสูงมาก สูงพอๆกับฮอหนึ่งศูนย์ศูนย์ไบเทค ความใหญ่ อาจจะไม่เท่าแต่ก็ใหญ่เกือบเท่า แต่มันก็พออ่ะ มันพอจนพอแล้วพออีกอ่ะ นะฮะ แต่ว่าฟังก์ชันและองค์ประกอบดีมาก ห้องแต่งตัวข้างหลังเยอะมาก นางงามสบายเลย ห้องแต่งตัวแบ่งเป็นโซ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 น ห้องแต่งตัวห้องน้ำทุกอย่างนะครับ ห้องนั่งรอห้องทุกอย่างแบบ perfect มากเหมือนเมืองนอก ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมา ไม่ต้องแบบอ้อมไปเข้าห้องน้ำวิ่งมืดๆ มีพงมีผ้าบังอะไรไม่มีละ อันนี้อยากจะทำไว้สำหรับโชว์โดยเฉพาะเลย นะครับเหมือนที่ลาสเวกัสฮอลใหญ่ๆอย่างนั้นเลยหมายถึงว่าฟังก์ชันนะ ห้องน้ำเยอะมาก ห้องน้ำเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดเลย ได้ข่าวว่าใช้รีโมทคอนโทรลในการกดน้ำนะฮะ สวยดีฮะ สวยดี ตอนนี้ทีมงานกำลังขับขมักเขม้น นะฮะ ใช่แล้วโกโก้ขอ confirm นะฮะ คุณเมียชลวันขอ confirm นะฮะ อันนี้ก็สบายใจได้นะครับ การดูถ่ายทอดให้ทุกคนไปกดไลค์กดติดตามอ่า YouTube นะฮะ YouTube Grand Thailand ก็คือเป็นช่อง Grand ที วี นะฮะไปตามที่ช่อง Grand ที วี ก่อนนะครับ <coughs> ไปติดตามนะใครที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามไปไฟเอาไปหาเลยช่อง Grand ที วี นะฮะช่อง Grand ที วี หรือ YouTube ช่อง Miss Grand Thailand เก่า นะฮะไปเลยครับ ข้อดีของ Show ดี ซี คือที่จอดรถว่างมาก จอดได้มหาศาลบานตะเกียนเลย นะฮะโหลดผู้โดยสารโหลดนางงามด้วยรถบงรถบัสง่ายมากทุกอย่างง่ายหมด อาหารการกินไม่เยอะแต่สะดวก ทุกอย่างไม่แออัดยัดเยียดทำให้เรา safe สำหรับการปลอดอัตราเสี่ยงการเป็นโควิด นะฮะว่าใจคุณหล่อมากขอบคุณครับ เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันดีหมดลิฟต์เยอะตัวมากแล้วลิฟต์ว่างมากไม่มีคนเลย นะฮะแล้วก็ ฮอเทคโนโลยีดีมากใหญ่มากชอบมากเอางี้ดีกว่าท้าถ้าเกิดใครได้ไปดูแล้วเอามาบอกเพื่อนละกันถ้ามันไม่ดีอย่างที่ผมพูดก็ด่าผมได้ไม่ได้ว่ากัน นะฮะอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับอ่า ที่นี่จะเป็นที่แรกที่รู้ก่อนใครว่าเราจะมีการแถลงข่าววันที่สิบห้านี้นะครับสิบห้านี้ สิบห้านี้นะครับสิบห้าที่จะถึงนี้หนึ่งห้ากุมภาพันธ์แถลงข่าวนะครับ นะฮะแล้วก็จัดแถลงข่าวในหอนี้ด้วย นะฮะ ที่ภูเก็ตเก็บตัวแถวไหนครับตกลงเราไม่ได้ไปภูเก็ตนะครับเป็นเพียงข่าวลือ นะฮะแล้วก็มีมี plan ไปแล้วแต่ว่า second plan ของเราก็คือจบที่นี่เลยนะครับ ไม่ได้ไปแล้วนะครับชัดเจนนะครับ อ่าโรงแรมนะฮะเราก็เลือกสรรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับตาม รูปการ นะครับเราก็จะนอนโรงแรมเดียวที่ไม่ไกลจากฮอลล์นะครับที่ไม่ไกลจากฮอลล์เพราะไม่ต้องการเคลื่อนย้ายเยอะไม่ต้องการเพิ่มอัตราเสี่ยงนะครับเพราะว่าการจัดประกวด Miss Grand International นะครับผมจะทำให้เป็น showcase ให้กับคนต่างชาติได้ดูเพราะเราต้องการเงินคนต่างชาติกลับเข้ามาให้คนต่างชาติมั่นใจว่าประเทศเราถึงแม้จะยังมีโควิดนะไม่เยอะนะฮะมากจนเกินไปแต่เราสามารถควบคุมได้แล้วก็อยากให้คนต่างชาติที่เกษียณแล้วเยอะมากในเยอรมันฝรั่งเศสสวีเดนฟินแลนด์นอร์เวย์เดนมาร์กคน retire แล้วเนี่ยเขาอยากไปอยู่ประเทศอื่นประมาณสามเดือนนะฮะต่อปีสี่เดือนต่อปีแต่ก่อนเขามาภูเก็ตสมุยอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เขาไม่ได้มาครั้งนี้จะทำให้เขาดูว่าคุณมาได้ quarantine สิบสี่วันแล้วหลังจากนั้นคุณก็ใช้ชีวิตสะดวกปลอดภัยแล้วก็ สะดวกง่ายคนน้อย อยู่ดีกินดีไม่แย่งกันกินมากกว่า ช่วยกันไลฟ์ช่วยกันแชร์หน่อยนะครับช่วยกันแชร์ด้วยช่วยกันแชร์ด้วยเร็ว